สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ดูดวง 12 ราศี โดยอาจารย์สรุดา Dr. Fortune จากช่อง Saruda Fortune Professor ค่ะ พบกันอีกครั้งในการพยากรณ์เรื่อง อิทธิพลของราหูที่ยกสู่ราศีพฤษภสำหรับบุคคลราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ค่ะ โดยคลิปนี้เป็นคลิปของราศีตุลสำหรับบุคคลที่มีลัคนากำเนิดราศีตุลหรือชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่อาจารย์กำหนดไว้ข้างล่างคลิปนี้ค่ะ เรามาดูกันว่าพระราหูที่โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภจะส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรกันค่ะ พระราหูได้โคจรยกย้ายครั้งใหญ่เข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 10 เดือนกันยายน พ.ศ. 2563 และพระราหูจะโคจรสถิตอยู่ในราศีพฤษภต่อไปอีกประมาณ 1 ปีครึ่ง แล้วจึงจะยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2565 ในทางโหราศาสตร์ พระราหูเป็นดาวเคราะห์ฉายา ที่ไม่ใช่ดาวที่มีอยู่จริง แต่เป็นจุดตัดระหว่างระนาบการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ หรือเรียกว่าระวิมักและระนาบการโคจรของดวงจันทร์รอบโลก หรือเรียกว่าจันทรมรรค ราหูจึงเป็นเงาหรือเป็นจุดคลาดที่ทำให้เกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคา และพระราหูในทางโหราศาสตร์ ถือเป็นดาวบาปเคราะห์ให้ผลในทางการเปลี่ยนแปลง ความผันผวน ความไม่แน่นอน ความลุ่มหลงมัวเมา การขาดสติ หรือการหลอกลวงเป็นต้น การที่พระราหูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในครั้งนี้ พระราหูได้ตำแหน่งนิจหรือตำแหน่งที่ตกต่ำ เสื่อม อ่อนแอ ไร้กำลัง ซึ่งพระราหูจะส่งอิทธิพลในการสร้างความเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านดีและด้านร้าย และการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ในทางบวกหรือลบต่อบุคคลลัคนาราศีตุลดังต่อไปนี้ พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ หรือเรือนแห่งบุตร บริวาร วัยเด็ก ความเป็นเด็ก การตั้งครรภ์ การเกิด ความบันเทิง การเสี่ยงโชค การพนัน การลงทุน การแข่งขัน สิ่งใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือความคาดหวังใหม่ๆ ของบุคคลลัคนาราศีตุล ซึ่งพระราหูได้โคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภ ไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะ หรือเรือนแห่งการสูญเสีย การพลัดพราก ความทุกข์ยาก ความเศร้าโศก ความตาย อุบัติเหตุ มรดก ประกันภัย ความลี้ลับ หรือการต่างประเทศ ของบุคคลลัคนาราศีตุล และราหูในตำแหน่งนี้ได้มาตรฐานนิจ หรือเป็นตำแหน่งที่ตกต่ำ เสื่อม อ่อนแอ ไร้กำลัง อย่างไรก็ตาม การที่พระราหูไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะ ซึ่งเป็นเรือนทุสถานภพ หรือเรือนเสียหาย พระราหูกลับจะส่งผลในทางดี ให้ชีวิตคุณปราศจากอุปสรรค โดยที่คุณจะสามารถ ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคให้คลี่คลายไปได้ เนื่องจากอิทธิพลของพระราหูที่เข้าไปกัดกินทำลายความเสียหาย การสูญเสีย การพลัดพราก ความทุกข์ยาก ความเศร้าโศก หรืออุปสรรคในชีวิตของคุณให้พังทลายลงไปนั่นเอง และพระราหูจะส่งผลให้ชีวิตของคุณมาถึงจุดเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นช่วงแห่งการพัฒนาจัดระบบชีวิตใหม่ สิ่งเก่าๆหรืองานเก่าๆอาจจะต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลง รวมถึงการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ แต่โดยภาพรวมแล้ว หลังจากที่พระราหูยกย้ายไปสู่ราศีพฤษภ ก็จะส่งผลให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้น คุณอาจจะมีโอกาสการลงทุนในโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือคิดจะทำการลงทุนค้าขายระหว่างประเทศ รวมทั้งอาจจะมีความหวังในการย้ายงานเปลี่ยนงานใหม่ แต่ก็มีข้อควรระวังเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของบุตรบริวาร หรือเป็นไปได้ว่าบุตรบริวารของคุณจะมีเหตุให้ต้องเดินทางโยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือต้องไปอยู่ห่างไกลพลัดพรากไปจากคุณนั่นเอง ในด้านการงานสำหรับบุคคลลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานใหม่ เป็นจังหวะที่จะหยิบจับงานอะไรก็จะส่งผลไปในทางที่ดี จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโปรเจกต์หรือโครงการงานใหม่ๆ ที่ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาติดขัด ในช่วงเวลานี้ก็จะเริ่มผ่อนคลายลง เริ่มราบรื่นมั่นคงมากขึ้น คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในด้านหน้าที่การงาน แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลดี โดยภาพรวมของชีวิตจะเป็นจังหวะความก้าวหน้าในเรื่องงานทางไกล หรืออาจจะมีการริเริ่มธุรกิจงานใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจออนไลน์ หรือธุรกิจด้านการต่างประเทศ อย่างไรก็ตาม บุตรบริวารหรือลูกน้องของคุณอาจจะมีเหตุให้คุณต้องโยกย้ายที่ทำงาน หรือบุตรบริวารคุณจะต้องโยกย้ายที่ทำงานไปอยู่ห่างไกลจากคุณก็ได้ หรือเป็นไปได้ว่าบริวารหรือลูกน้องคุณอาจจะทำงานไม่ได้ดั่งใจคุณ ส่วนในด้านการเงินสำหรับบุคคลลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ สถานะทางการเงินของคุณยังเป็นไปในทิศทางที่ดี การเงินเริ่มที่จะได้เข้ามาอย่างช้าๆทำให้สภาพการเงินของคุณคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิม หรือคุณอาจจะมีแนวโน้มได้เงินหรือผลตอบแทนปานกลาง ในธุรกิจที่เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดิน หรือมีเงินรายได้จากโครงการที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ที่จะส่งผลดีเกี่ยวกับธุรกิจการงานหรือการลงทุนใหม่ๆก็เป็นไปได้ แต่อย่าได้คาดหวังผลลัพธ์หรือผลทางการเงินที่จะได้เข้ามาอย่างฟลุกๆหรือได้เข้ามาอย่างที่คุณไม่คาดฝัน ผลกำไรอย่างกระทันหันในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดหวังได้ อย่างไรก็ตามขอให้คุณระมัดระวังทรัพย์สินของคุณที่อาจจะเกิดการสูญเสีย หรือเสียหายขึ้นอย่างไม่คาดฝันในช่วงเวลา นี้ก็เป็นไปได้ สำหรับในด้านความรักความสัมพันธ์ คนที่มีความรักหรือครอบครัวแล้ว จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ หรือชีวิตรักไปในทางที่ดี สำหรับคนโสดอาจจะมีโอกาสพบรักครั้งใหม่ หรือมีคนเข้ามาสนใจสานสัมพันธ์ด้วยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่ก็ยังเป็นเพียงความต้องตาต้องใจแบบฉาบฉวย ทำให้เกิดความลุ่มหลงมัวเมากับความรักแบบเด็กๆ Puppy Love ในช่วงเวลานี้ ในช่วงเวลาสั้นๆ ยังไม่สามารถคาดหวังความสัมพันธ์ในด้านความรักความสัมพันธ์ในระยะยาวได้ ดังนั้นขอให้บุคคลลัคนาราศีตุลโชคดีค่ะ และนั่นคือการพยากรณ์เรื่อง อิทธิพลของ พระราหูที่ยกเข้าสู่ราศีพฤษภสำหรับบุคคลราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ค่ะ และนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมกว้างๆเท่านั้น หากท่านสนใจรับการพยากรณ์แบบละเอียดเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ Line ID 0624745251 หรือที่ Facebook Fanpage Saruda Fortune ค่ะ และหากสนใจชอบการพยากรณ์ของอาจารย์กรุณา Subscribe กดกระดิ่ง หรือเพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามรับชมในครั้งต่อไป กรุณากดติดตามด้วยนะคะ รวมทั้งช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม และขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขในชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ